นชาริติฉิมพาลีจากมหาเถโรสุวรรณมามาโฉชนะมามาวัตถุวัตถามามาพระลากลัณงมามาโผคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระภูชนาพระวันตุเตนชาริติฉิมพาลีจากมหาเถโรสุวรรณมามาโฉชนะมามา วัตถุวัถามามาพระลาพระลังมามาโคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพระผูชนาพระวันตุเมณชาลิติชิมพาลีจกมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพระลังมามาโคะมามามหาลาโโมามา สัพเพชนาพระปูชนาพระวันตุเมณนะชาลิติชิมพาลีจากมหาเถโรสุวรรณมามาโผชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระหลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระภูชนาพระวันตุเมณนะชาลิติ ขิมพาลีจากมหาเถโรสุวรรณามามาโผชนะมามาวัตถุวัฏฐามามามพระลาพระหลังมามาโผคะมามามหาลาโผมามาสัพเพชนาพระผู้ชนะพระวันตุเมณชาลิติขิมพาลีจากมหาเถโรสุวรรณามามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พระลาพลังมามาโภคมามามหานาโภมามาสัพเพชนาพระหูชัชนเพระวันตุนเม